สวัสดีครับพี่น้องบองโอนเซมไซที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ มายามรอบอีกแล้วครับรอบยื่นครับ มื้อนี้ก็มาครั้ง น้ำมันท่วม ท่วมสะพานนี่แหละครับเลยแล้วมาค้างกลางเทิงอีกต่ออีกเล็กน้อย มื้อนี้ก็สิยามรอบครับ ยามรอบแล้วก็สิเอาตะข่ายลงอีกครับ รอบบึ้งที่มีปากเขาบ่ เพื่อสะพานท่วมหมดเลยครับนี่ นี่แต่น้ำ ผ่านใหม่เลยครับ นี่ฟ้าเผือกมันอยู่ใต้ผุนมันอยู่ลึกครับอันนี้เอาตะไคร่ ตะไคร่พลาสติกมาต่อ ยาวเติบอยู่ครับนี่ ประมาณเกือบสิบเมตรนั่นแหละ น้ำ ขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปครับ ถือบ่ในมือนี่ มานบ่ ขาด มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง อู้ต่ำตัวพี่น้อง ต่ำกึกกึกกึกอยู่ กึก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 อยู่ นี่ อู้พี่น้อง มีปลาเก่งครับ อู้ปลาเก่งปลานิ่น นี่ อืม ปลาเก่งงามๆเลยพี่น้อง ปลาเก่ง ต้มปลาเก่งได้พี่น้องปลานิ่นก็มี ปลานิ่นครับ ปลานิ่นก็หลายตัวอยู่ถึงสี่ห้าตัว ตัวหน่อยตัวใหญ่ครับ อืม แล้วที่ใส่ตะข่าย ใส่ตะข่ายก็สิใส่ หลบ ลองไว้นี่ก่อนพี่น้อง ใส่ตะข่ายก่อน มาเบิ่งหลังนี้อีกมึงนี่สองหลังครับ หลังนี้คือคือบ่ อู้หูเลิกเลยพี่น้อง อันนี้คือใครแน่บ่ จกที่บ่ฮอด เงียบคือบ่เห็นต่ำวะ เหี้ย หลังนี้บ่ถือเลย เอ๊ะปฏิเสธ ยังบ่ถือ ใส่อยู่ติดกันนี่ครับพี่น้องใกล้ๆกันนี่บ่ถือ แปลกว่ะ มาเข้าแต่หลังเดียว อืม เก็บไว้ก่อนพี่น้อง ตะข่ายต่อก่อน